สวัสดีครับ ผมโจโจ้ จากช่อง Mind Heart จิตวิทยาแห่งหัวใจ รายการนี้เราจะมานั่งฟังเสียงในใจด้วยกันครับ บางคืนเรานอนไม่หลับ เราไม่ได้นอนไม่หลับเพราะกาแฟ แต่เพราะสมองมันยังไม่ยอมปิด มันยังคงฉายซ้ำเรื่องเดิมๆที่เกิดขึ้นมาตลอดทั้งวัน เหมือนกับว่ามีหนังเรื่องหนึ่งฉายอยู่ในหัววนไปวนมาซ้ำๆ เราเหนื่อยจะคิดละ แต่ความคิดนั้นมันไม่ยอมหยุด เคยไหมครับที่เราบอกกับตัวเองว่า พอแล้ว หยุดคิดได้แล้ว แต่ยิ่งเราพยายามจะหยุด มันกลับพรั่งพรู เหมือนคลื่นในทะเลที่เราพยายามจะจับให้มันนิ่ง สุดท้ายเราก็เหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่คิดมากเกินไป เราเริ่มรู้สึกผิดที่เราเป็นคนแบบนี้ รู้สึกว่าคนอื่นเขาก็ใช้ชีวิตได้ปกติ ทำไมเราต้องเก็บทุกเรื่องมาคิด มาวิเคราะห์ มาเจ็บปวดอยู่คนเดียว ความรู้สึกนี้มันไม่ได้เหนื่อยแค่ร่างกาย แต่มันเหนื่อยหัวใจ วันนี้เราจะมาลองมองความคิดมากในมุมที่อ่อนโยนขึ้นอีกนิด เพราะหลายครั้งที่เราคิดมากจนเหนื่อยใจ มันไม่ใช่เพราะเราอยากจะทำให้ตัวเองลำบาก แต่เป็นเพราะสมองและหัวใจของเรากำลังพยายามปกป้องเราจากความเจ็บปวดบางอย่าง ที่มันเคยเกิดขึ้นต่างหาก
เราลองมาดูคำว่าคิดมากกันอีกครั้งนะครับ จริงๆ แล้วการคิดมาก คือความพยายามที่จะเตรียมพร้อมล่วงหน้า จิตใจของเรา มันกลัวความไม่แน่นอน กลัวว่าถ้าเรื่องเดิมๆที่เจ็บปวดเคยเกิดขึ้นมาอีก เราจะรับมือไม่ไหว อย่างเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่นคำพูดของเพื่อนร่วมงานเมื่อวาน เขาพูดแบบนั้น หมายความว่าอะไร เขาไม่พอใจเราอยู่หรือเปล่า เราทำอะไรผิดไปไหม สมองเราก็จะคิดหาคำตอบ สร้างสถานการณ์จำลองนับสิบแบบขึ้นมา เพื่อหาทางออกที่ปลอดภัยที่สุด ในทางจิตวิทยา นี่คือกลไกการเอาตัวรอดอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าการป้องกันเชิงรุก เมื่อก่อนมันอาจจะเคยช่วยให้บรรพบุรุษของเราอยู่รอดได้ เมื่อต้องเตรียมพร้อมรับมือกับภัยอันตรายที่มองไม่เห็นในป่า แต่ในชีวิตยุคใหม่ ภัยอันตรายของเรา มันเปลี่ยนเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ความรู้สึก ความคาดหวัง เราไม่ได้กลัวเสือ แต่เรากลัวการถูกปฏิเสธ เราไม่ได้กลัวฟ้าผ่า แต่เรากลัวการผิดหวังในตัวเอง ความคิดที่วนเวียนจึงเหมือนรั้วกั้นที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อปกป้องความเปราะบางข้างใน เราคิดมากเพื่อจะได้ควบคุมทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่ถูกเซอร์ไพรส์ด้วยความเจ็บปวดอีกครั้ง แต่รั้วที่เราสร้างมันไม่ได้กั้นแค่ความเจ็บปวดจากภายนอกเท่านั้น มันกลับกักขังความสงบและความสุขของเราไว้ข้างในด้วย
ทำไมสมองเราถึงทำงานหนักขนาดนั้น จริงๆ แล้ว สมองเรามีส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลา ซึ่งเปรียบเสมือนผู้เฝ้าระวังภัยส่วนตัวของเรา ถ้าเราเคยผ่านประสบการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยมาก่อน เช่น การถูกทอดทิ้ง การถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง หรือการที่ความรู้สึกเราไม่เคยถูกรับฟัง อะมิกดาลาของเราจะไวต่อสิ่งกระตุ้นเหล่านั้นเป็นพิเศษ มันจะเปิดสวิตช์เตือนภัยได้ง่ายมาก พอมีอะไรมากระทบใจเพียงนิดเดียว แม้จะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ ระบบก็จะส่งสัญญาณว่า อันตราย และสมองส่วนคิดวิเคราะห์ ส่วนที่เรียกว่า prefrontal cortex ก็จะถูกสั่งให้ทำงานหนัก มันพยายามจะคิดหาทางแก้ปัญหา เพื่อทำให้สัญญาณเตือนภัยนั้นหยุดลง ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์ในอดีต ตอนที่เราเคยพูดออกไปแล้วถูกทำร้ายกลับมา ความเงียบที่ตามมา มันอาจจะเจ็บปวดมาก สมองเราจึงบันทึกไว้ว่า ถ้าคิดเยอะๆก่อนพูดจะปลอดภัยกว่า แต่พอเราคิดเยอะเกินไป มันกลับทำให้เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับอนาคตที่ยังไม่เกิด และอดีตที่ผ่านไปแล้ว เราไม่ได้เป็นคนอ่อนแอที่คิดมากจนเกินไป แต่เราคือคนที่เคยเจ็บปวด และสมองของเรากำลังใช้เครื่องมือที่มีคือความคิด เพื่อป้องกันไม่ให้แผลเดิมเปิดซ้ำ ดังนั้นการคิดมากจึงไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่มันคือหลักฐานแห่งการเอาตัวรอดของจิตใจที่อ่อนโยนของเรา
เมื่อเราเข้าใจกลไกนี้แล้ว เราจะไม่ตัดสินตัวเองว่าเป็นคนคิดมากอีกต่อไป เราจะเปลี่ยนจากการต่อต้านความคิด มาเป็นการทำความเข้าใจมัน ลองเปลี่ยนคำพูดในใจจาก ฉันทำไมต้องคิดมากขนาดนี้ เป็น โอเค ใจฉันกำลังเป็นห่วงฉันอยู่สินะ ขอบคุณนะที่พยายามปกป้อง การเยียวยาไม่ได้อยู่ที่การทำให้ความคิดหายไปทั้งหมด แต่คือการค่อยๆ ลดเสียงเตือนภัยให้เบาลง เราสามารถทำได้ด้วยการพาตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน เมื่อความคิดเริ่มวิ่งวน ให้ลองสังเกตลมหายใจของตัวเอง รู้สึกถึงอากาศที่เข้า และอากาศที่ออก รู้สึกถึงพื้นผิวที่เรานั่ง หรือเท้าที่เหยียบผืน สิ่งนี้ในทางสติเรียกว่า การยึดโยง หรือ grounding มันคือการส่งสัญญาณที่อ่อนโยนไปที่อะมิกดาลาว่า ตอนนี้เราปลอดภัยดีนะ ไม่มีเสือ ไม่มีคำวิจารณ์ มีแค่เรากับลมหายใจ เราไม่ได้กำลังสั่งให้สมองหยุดคิด แต่เรากำลังชวนสมองให้พัก ด้วยการพาใจมาอยู่กับความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า เพราะเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันได้นานขึ้น สมองก็จะเรียนรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาก็ได้ ความอ่อนโยนนี้แหละครับ คือประตูบานแรกของการเยียวยา เราจะเติบโตได้ โดยไม่ต้องผลักไสส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวเอง แม้แต่ความคิดที่ดูจะเหนื่อยล้าที่สุด ก็ยังมีความหมายที่อ่อนโยนซ่อนอยู่
คืนนี้ ถ้าความคิดยังคงฉายหนังซ้ำอยู่ในหัวคุณ ลองหลับตา แล้วหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะบอกกับความคิดนั้นเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ห่วงใย แต่คืนนี้เราอนุญาตให้ตัวเองพักได้แล้ว ไม่ต้องรีบทำให้ตัวเองหายคิดมากนะครับ แค่ยอมรับว่าความคิดนั้นมันอยู่ตรงนั้น มองมันเหมือนเพื่อนที่ประสงค์ดี แต่ไม่รู้วิธีแสดงออกอย่างเหมาะสม แล้วค่อยๆวางมันลงด้วยความเมตตา การเติบโตไม่ได้อยู่ที่การกลายเป็นคนที่ไม่คิดมาก แต่อยู่ที่การคิดมากได้อย่างอ่อนโยน การให้พื้นที่กับทุกๆส่วนของตัวเอง ที่พยายามทำหน้าที่ของมันอย่างดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าคืนนี้ คุณยังคิดถึงเรื่องบางเรื่องอยู่ ก็ขอให้คุณรู้ว่า นั่นแปลว่า คุณยังมีใจที่อ่อนโยนพอที่จะห่วงใยทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ และนั่นคือสิ่งสวยงามที่สุดของมนุษย์ ที่คุณไม่จำเป็นต้องไปตัดสินมันเลย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมหายใจลึกๆ แล้วพูดกับใจเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจแล้ว